มาได้ถึงส่วนหน้าของการกรอกข้อมูลนะครับแล้วก็อ่ะดูว่าเขามีเขียนว่าอะไรบ้างนะครับ ซึ่งหน้านี้อาจจะเปลี่ยนนะครับหน้าแนะนำเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเราก็ไม่ต้องสนใจในส่วนนี้มากมายนะครับ แต่ในส่วนที่เราจำเป็นต้องทำในเรื่องของการใส่ข้อมูลส่วนตัวนะครับอ่ะเรามาใส่ข้อมูลส่วนตัวกันเลย อ่ะวันนี้ผมก็ใส่ชื่อนะครับ นามสกุลแล้วก็เบอร์โทร เบอร์โทรเนี่ยให้ใส่รหัสประเทศนะครับ เขาบอกว่าให้ใส่รหัสประเทศหกหกอ่าแบบนี้นะ เราก็เปลี่ยนจากศูนย์ของเราเนี่ยเป็นหกหกก่อน เพราะหกหกคือรหัสประเทศเราก็ใส่หกหก อ่าอาจจะไม่คุ้นชินก็อาจจะช้านิดนึง ใส่อีเมล อ่าร้านค้าเราตั้งชื่อร้านค้า อ่าแล้วเราก็ใส่เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะครับ เบอร์โทรที่เราจะติดต่อลูกค้าได้ นะครับอ่าแล้วก็ใส่อ่าแบบสำรวจนิดนึง อ่าเขาถามว่าเรามีพนักงานประจำไหม เราก็บอกว่าอ่าไม่มีนะครับ มีจำจำนวนกี่คนที่ไม่ประจำนะครับ ผมใส่สองคน ที่อยู่ร้านค้าอ่ะผมก็สมมติที่อยู่ร้านค้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่นะครับอ่าเราก็ใส่ตรงนี้ คลิกหนึ่งทีนะครับ ถ้าท่านอยู่จังหวัดไหนมันก็จะดึงข้อมูลขึ้นมาเลย อ่ะเราก็ดูว่าเขาถามอะไรอีก มีสต็อกพร้อมจำหน่ายไหม แล้วตอบว่ามี เลือกประเภทสินค้านะครับ ผมอ่าเลือกสินค้าเป็นอาหารเครื่องและเครื่องดื่มแล้วกัน นะครับจำนวนสินค้าเรามีกี่ชนิดนะครับ ผมบอกว่าสามชนิด นะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ เพื่อไม่ให้ถามเยอะเขาถามว่าคุณมีร้านค้าบน Facebook หรือไม่ เราตอบไม่มี คุณมีร้านค้าบน ไอ จี หรือ Instagram ไหมเราบอกไม่มีแล้วกันนะครับ คุณมีร้านค้าบน Lazada ไหม เราบอกไม่มีแล้วกัน เดี๋ยวจะมาถามหาลิงก์กันอีก อ่า แล้วก็ใส่ช่องทางในการจัดส่งนะครับผมใกล้ตรงไหนผมใส่ตรงนั้นนะครับ ผมใส่ เจ เอ็น ที อ่าแล้วก็ช่องช่องทางในการจัดส่งทั่วไปนะครับ จะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้นะครับไปรษณีย์ไทยเพื่อเอาไว้นะครับ ผมติ๊ก ถ้าเราส่งของชิ้นใหญ่ๆ เราต้อง ติ๊กช่องนี้ด้วยนะครับ Standard Delivery นะครับ อันนี้ติ๊กด้วยนะครับอ่ะหลังจากนั้นเราก็รับทราบเงื่อนไขและยินยอมการ เข้ารับบริการนะครับอ่าเราก็กดยืนยัน อ่าทีนี้เป็นอันว่า ร้านค้าของท่านได้รับการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเราก็อาจจะกด Copy ตรงนี้นะครับอ่า Copy ตรงนี้นิดนึง ลิงก์นี้จะเป็นลิงก์เฉพาะของคุณเท่านั้นเก็บรักษาไว้ดีนะครับเราก็อาจจะไปเก็บที่ Notepad ก็ได้นะครับ อ่าแล้วก็ กรุณารอนะครับเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับภายใน สองถึงห้า วันทำการนะครับ อ่าอันนี้ก็คือต้องรอเจ้าหน้าที่ก่อนเนาะเขาเดี๋ยวเขาจะเข้ามาดูนะครับเรารอเจ้าหน้าที่ไปก่อน อ่า แล้วก็อ่าลองอ่านตรงนี้นะครับ อ่าขั้นตอนต่อไปกรุณากรอกข้อมูลสินค้าที่ตั้งต้องต้องการลงขายในอ่า ในส่วนของร้านค้านี่แหละนะครับอ่ากรอกข้อมูลที่ครบถ้วนสมบูรณ์จะทำให้ทีมงานดำเนินการเปิดร้านค้าของคุณได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปกรอกข้อมูล ต่ออีกครั้งนะ อ่าถ้าเรายังไม่สะดวกกรอกข้อมูลในตอนนี้ให้ทำการบันทึกลิงก์นะครับ อ่าบนหน้าฟอร์มของข้อมูลเก็บไว้เพื่อทำการกรอกข้อมูลในภายหลังนะครับหน้านี้นะครับเราก็ copy ไว้นะครับอ่าอันนี้จำเป็นนะ แล้วก็ไปกรอกแบบฟอร์มข้อมูลร้านค้าของคุณอ่า โอเค อ่าตอนนี้เรามาสู่ของขั้นตอนข้อมูลสินค้าเนาะ อ่า เบอร์โทรร้านค้าของคุณนะครับอาจเป็นเบอร์ที่ที่เรากรอกไปเนาะแล้วก็ username ตัวนี้ก็อ่าเฉพาะเจ้าหน้าที่กรอกเท่านั้นอ่างั้นเราไม่เกี่ยวนะครับอ่าเราไม่เกี่ยว โลโก้ร้านค้านะครับแล้วก็อ่าหาโลโก้มาแล้วก็อ่าแล้วก็ อ่ามา มาในส่วนของการลงสินค้านะครับเป็นขั้นตอนที่สองหลังจากที่เรากรอกข้อมูลส่วนตัวไปนะครับอันนี้จะเป็น step ที่สองเราต้องใส่ข้อมูลของสินค้าอ่าเราก็มาเช็คดูนะครับว่าเบอร์โทรร้านค้าเราเนี่ยอันนี้ก็คือสิ่งที่เรากรอก ในส่วนนี้เจ้าหน้าที่กรอกนะครับเราไม่ต้องอใส่เข้าไปนะครับ เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่กรอกเท่านั้นเราก็ไม่ต้องใส่ อ่าแล้วเราก็มาดูว่าอ่าโลโก้สินค้าโลโก้ภาพร้านค้าถ้าเรายังไม่มีเราก็ยังไม่ต้องใส่นะครับ อ่าแต่ว่าเราใส่รูปคนไม่ได้นะ อ่าเราก็ไปหามาก่อน ชื่อสินค้าสมมติว่าวันนี้เราอ่าผมขายนะครับอ่า ผมก็จะพิมพ์ไปนะครับ เมล็ดพันธุ์ อ่าอันนี้ รายละเอียดสินค้านะครับเป็นรายละเอียดที่สามารถที่จะกระตุ้นให้กับคน คนซื้อกระตุ้นยอดขายนะครับสมมุติว่าผมมีรายละเอียดสินค้า ผมก็ copy นะครับ มาวาง ไม่รู้ว่าตรงนี้จะได้ไหมได้นะครับเป็นไอคอนพิเศษก็น่าจะขึ้นโอเค นะครับเราก็มาดูนะครับว่า สิ่งที่เราเขียนไปเนี่ยมันอ่านง่ายไหมนะครับถ้าอ่านไม่ง่ายเราก็อาจจะเคาะบรรทัดนิดนึง นะครับเพื่อให้มันอ่านง่ายขึ้น อืม อาจจะเคาะบรรทัดแบบนี้นะครับมันจะได้อ่านง่ายโอเค อ่า แล้วก็ใส่ไปนะครับอ่าใส่ใส่เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็ใส่รูป นะครับรูปเนี่ยแล้วก็คลิกมาก็เลือกรูปที่อยู่ในเครื่องของเรา อ่าสมมติว่าผมคลิกแบบนี้นะครับ เลือกมาหนึ่งรูปรูปที่สองนะครับรูปที่สอง อ่ารูปที่สองมาดูว่าจะใช้รูปไหนนะครับเราก็มาดูนะครับเรามาดูรูปที่เราเตรียมเอาไว้นะครับรูปที่เราเตรียมเอาไว้นะครับเราควรที่จะเตรียมรูปไว้หลายๆรูป อ่า ก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปให้เยอะๆนะครับเขาจะได้อ่ามีได้ดูหลายๆมุมนะครับดูหลายๆมุมใส่ไปเยอะๆเลย นะครับรูปที่เราคัดมาแล้วนะครับต้องเน้นว่าคัดมาแล้วนะครับ อ่า นะครับวันนี้ผม ขาย ผลผลิตตัวนี้นะครับ อ่า โอเคเอาเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าแล้วเราก็ อ่า ดูน้ำหนักนะครับดูน้ำหนักจำเป็นต้องกรอกนะว่าน้ำหนักเท่าไหร่ สมมุติว่าอ่าผมอ่า ศูนย์จุดสอง นะครับอ่าหน่วยเป็น กรัม อ่า จริงๆต้องเป็นกิโลกรัมเพราะประมาณสองขีดนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนนะเมล็ดพันธุ์ก็ประมาณหนึ่งขีดเท่านั้นแหละนะครับ ความกว้างความยาวของกล่องนะครับความกว้างความยาวของกล่อง อ่าแล้วก็ดูว่า อ่าประมาณ อ่าสิบเซนนะครับ ความยาวประมาณ อ่าสิบห้าเซน ความสูงนะครับก็ประมาณห้าเซนจะเป็นกล่องเล็กๆนะครับสำหรับผมเอามาเห็ด ก็อา อาจจะยังไม่ลงนะครับยังไม่ลงเราก็มาดูว่าเราขาดอะไรมั่งนะครับ อ่าแล้วก็กด อ่า บันทึกนะครับ อ่ามันบอกว่ากรอกข้อมูลครบถ้วนอ่าเราจำเป็นต้องใส่ราคาอ่าลืมไปนะครับเราใส่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า อ่าจำนวนสต็อกนะครับผมมีสต็อกอยู่เท่าไหร่ผมมีสต็อกอยู่ที่ห้าสิบ นะครับอ่า โอเคกดบันทึก นะครับอ่าบันทึกสำเร็จแล้วตกลงอ่าแปลว่าเราลงสินค้าชิ้นแรกสำเร็จแล้วนะครับเราลงสินค้าชิ้นแรกสำเร็จแล้ว